มาดูที่หน้าจอกันบ้างค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดสอง นิ้ว เป็นหน้าจอ Super AMOLED มันก็จะทำการ Auto Detect เองว่าเรามีการออกกำลังกาย และที่อุ้มชอบสุดๆค่ะ ก็คือการ redesign ใหม่ให้มีขนาดเล็กลง มันมีในเรื่องของ Intelligent เอ เอ็น ซี หรือว่า Active Noise Cancellation นั่นเอง แต่ถ้าคุณเก็บเข้าไปในเคสนะคะ คุณจะใช้งานได้รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะอินออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ เลยเพิ่งรู้ว่า gadget ที่สำคัญมากๆสำหรับการออกกำลังกาย ประกอบไปด้วยสมาร์ทวอทช์นะคะ กับหูฟัง True Wireless ดีๆสักตัวหนึ่ง วันนี้อุ้มเลยอยู่กับตัวนี้ค่ะ Galaxy Watch Active สอง แล้วก็ Samsung Galaxy Buds Pro ทั้ง สองตัวจะใช้งานเป็นไงวันนี้มาเล่าให้ฟังไปดูกันเลย ขอเริ่มเล่าจากตัว Galaxy Watch Active สอง ก่อนละกันนะคะ ในการ Smart Watch เรื่องนี้เป็นไงบ้าง เอาครั้งแรกที่อุ้มได้เจอมาเลยละกัน อุ้มรู้สึกว่ามันมีความเป็นนาฬิกาสูงมาก แล้วอุ้มเชื่อว่าสาวๆ ต้องชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลยค่ะ สาเหตุเป็นเพราะนะคะ น้ำหนักเนี่ยเบา ก็คือตัวเรือนเนี่ยหนักเพียงแค่ สี่สิบหก กรัมเท่านั้น แล้วตัวสายนะคะใส่สบาย ที่สำคัญสายไม่มีกลิ่นอีกด้วย นี่คือเรื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็สายสีม่วงแบบนี้สวยเลยทีเดียว มาดูที่หน้าจอกันบ้างค่ะ หน้าจอตัวนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ถึง หนึ่งจุดสอง นิ้ว เป็นหน้าจอ Super AMOLED เพราะฉะนั้นนะคะคุณภาพของหน้าจอเขานะ อุ้มว่าเทียบเท่ากับพวกมือถือที่เราใช้งานเลย มือถือจากซัมซุงอะเนาะ และที่สำคัญเวลาเนี่ยสมมติอยู่ในแดดจ้าๆแบบนี้เราก็ยังสามารถที่จะดูเวลาได้เห็นชัดเจน อีกสิ่งหนึ่งที่อุ้มชอบค่ะ คือมันมีโหมดที่เป็น always on display คือถึงเราจะไม่ได้ wake นาฬิกาปลุกขึ้นมานะคะ เราก็จะสามารถที่จะดูเวลาได้ แล้วก็มีความใกล้เคียงกับนาฬิกาอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเมื่อเราปลุกนาฬิกาให้ตื่นปุ๊บ ถ้าเราใช้โหมดที่เป็นนาฬิกาอนาล็อก เราจะได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน อันนี้เป็นอะไรที่แบบ amazing มากๆสำหรับเจ้าตัวนี้ ส่วนการ tracking นะคะ track ได้หลายอย่างเลยเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็คุณจะวิ่งนะ คุณจะขี่จักรยาน จะว่ายน้ำนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมอื่นๆ เช่นการเดิน การ hiking แล้วก็พวกกิจกรรมของสาวๆ เช่นการเล่นโยคะ การเล่นพิลาทิสอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถจะ track ได้เช่นเดียวกัน ความเจ๋งที่สุดคือบังเอิญคุณไปออกกำลังกายอย่างอุ้มเล่นตัว Surfskate ใช่ไหมคะ มันก็จะทำการ auto detect เองว่าเรามีการออกกำลังกาย แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ตลอดเวลา แล้วก็แปลงมันออกมานะคะ เป็นกิโลแคลอรี่ที่เราสูญเสียไปอีกด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะมันจะรองรับเนี่ยการชาร์จแบบไร้สาย เสียดายอยู่นิดเดียวเลยค่ะ คือเวลาเราชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะ จะใช้งานสูงสุดได้ที่ สอง วัน มาถึงอีกหนึ่งเพื่อนสนิทของอุ้มในตอนนี้นะคะ ก็คือ Samsung Galaxy Buds Pro ตัวนี้ค่ะ สีม่วงสวยเลย และที่อุ้มชอบสุดๆค่ะ ก็คือการ redesign ใหม่ให้มีขนาดเล็กลง ใครที่ใช้ตัว Buds Live อยู่นะคะ มาใช้ Buds Pro เนี่ยก็น่าจะยังชื่นชอบ ถึงหูนะคะ มันจะเป็นแบบกึ่งๆ in-ear แบบนี้ แต่อุ้มว่าใส่เข้ากับหูของเราเนี่ยสบายๆ และที่สำคัญค่ะ มันมาพร้อมกับ driver คู่เนาะจัดการเรื่องของย่านเสียงทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงทุ้มนะคะ เสียงกลางๆ หรือว่าเสียงแหลมเนี่ย ตัวนี้ก็ทำได้ดี แล้วก็จูน by เอ เค จี ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเรื่องของเบสหนักๆนะคะ คุณก็จะต้องชอบตัวนี้แหละ แต่จุดที่ไฮไลท์มากๆนะคะ แล้วก็แตกต่างกับชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือ มันมีในเรื่องของ Intelligent เอ เอ็น ซี หรือว่า Active Noise Cancellation นั่นเอง ปกติตัว Active Noise นะคะ มันก็ทำงานได้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ถึง เก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ แล้วมัน Intelligent ยังไงรู้ไหมทุกคน คือถ้าสมมติเนี่ยอุ้มเปิดตัว เอ เอ็น ซี Active Noise อยู่ แล้วมีคนเดินเข้ามาคุยกับอุ้ม สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะเปิด Ambience ค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยฟังเสียงรอบนอกได้ แล้วก็คุยกับคู่สนทนาได้แบบอัตโนมัติ เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งปิดเปิดด้วยตัวเองนะคะ แล้วพอคนเดินไปเรากลับมาฟังเพลงอีกครั้ง มันก็จะกลับมาสู่โหมดที่เป็น Intelligent เอ เอ็น ซี อีกครั้งหนึ่งก็คือตัดเสียงรบกวนภายนอกให้เราฟังเพลงอย่างไพเราะได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะจะมีไมค์ด้านนอกเนี่ยทั้งหมด สอง ตัว ไมค์ด้านในอีก หนึ่ง ตัวค่ะ เพื่อให้คู่สนทนาของเรานะคะ ได้ยินเสียงของเรามากยิ่งขึ้น และถ้าเราอยู่ในที่ที่มันเสียงดัง ๆ อะไรแบบนี้ ตัวนี้ยังสามารถที่จะเพิ่มระดับเสียงขึ้นไปได้ถึงอีก ยี่สิบ เดซิเบลเลยทีเดียว การใช้งานของมันนะคะ เวลาเราใช้งานเนาะ ถอดออกมาจากเคสค่ะ กับการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งก็จะใช้งานได้ แปด ชั่วโมงเฉพาะตัวหูฟัง แต่ถ้าคุณเก็บเข้าไปในเคสนะคะ คุณจะใช้งานได้รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Samsung Galaxy Watch Active สอง แล้วก็ตัว Galaxy Buds Pro ที่อยู่กับอุ้มมาตลอดการเล่น Surfskate ที่ผ่านมาค่ะ เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ใน description ด้านล่างวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ